โอ้ย โอ้ย ชีวิต ชีวิตกูไม่ติดผู้ เพราะกูมีความคิด สมองกูมีรอยหยัก และกูยังห่วงใย สงสารพ่อแม่มึงบ้าง ก็มึงนั่งติดผู้ ติดผู้ น้องคะ น้องคะ เรียนให้จบก่อนดีไหม ถ้าคิดจะแรด ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ของก็ของของมัน หอยก็หอยของมัน มันใช่หอยของกูไหมล่ะ กูจะสอนยังไงล่ะ โทษสารเร่งโตในอาหาร พอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัย ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ ฮอร์โมนพลุกพล่าน เพราะโดนสารเร่งโต หนูอยากมีผัว หนูอยากมีผัว อยากจะฝากถึงผู้หญิงว่า อย่าทำตัวง่าย เพราะมันจะดูไม่มีค่าในสายตาผู้ชาย อย่าทำตัวร่าน วิ่งไล่ตามผู้ชาย ผู้ชายแม่งก็ยิ่งหยิ่ง ยิ่งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำเป็นเล่นตัวเท่านั้น ผู้หญิงง่ายๆก็เป็นได้แค่ของข้างทาง ที่ผู้ชายมันเอาไปสนองอารมณ์แล้วมันก็ขว้างทิ้ง ผู้หญิงทุกคนต้องรักศักดิ์ศรีตัวเอง จะไปเป็นของเล่นให้ผู้ชายทำไม ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ของก็ของของมัน หอยก็หอยของมัน มันใช่หอยของกูไหมล่ะ กูจะสอนยังไงล่ะ โทษสารเร่งโตในอาหาร พอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัย ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ อยากจะฝากถึงผู้หญิงว่า อย่าทำตัวง่าย เพราะมันจะดูไม่มีค่าในสายตาผู้ชาย อย่าทำตัวร่าน วิ่งไล่ตามผู้ชาย ผู้ชายแม่งก็ยิ่งหยิ่ง ยิ่งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำเป็นเล่นตัวเท่านั้น ผู้หญิงง่ายๆก็เป็นได้แค่ของข้างทาง ที่ผู้ชายมันเอาไปสนองอารมณ์แล้วมันก็ขว้างทิ้ง ผู้หญิงทุกคนต้องรักศักดิ์ศรีตัวเอง จะไปเป็นของเล่นให้ผู้ชายทำไม โอ้ย โอ้ย ชีวิต ชีวิตกูไม่ติดผู้ เพราะกูมีความคิด สมองกูมีรอยหยัก และกูยังห่วงใย สงสารพ่อแม่มึงบ้าง ก็มึงนั่งติดผู้ ติดผู้ น้องคะ น้องคะ เรียนให้จบก่อนดีไหม ถ้าคิดจะแรด ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ของก็ของของมัน หอยก็หอยของมัน มันใช่หอยของกูไหมล่ะ กูจะสอนยังไงล่ะ โทษสารเร่งโตในอาหาร พอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัย ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ ฮอร์โมนพลุกพล่าน เพราะโดนสารเร่งโต หนูอยากมีผัว หนูอยากมีผัว อยากจะฝากถึงผู้หญิงว่า อย่าทำตัวง่าย เพราะมันจะดูไม่มีค่าในสายตาผู้ชาย อย่าทำตัวร่าน วิ่งไล่ตามผู้ชาย ผู้ชายแม่งก็ยิ่งหยิ่ง ยิ่งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำเป็นเล่นตัวเท่านั้น ผู้หญิงง่ายๆก็เป็นได้แค่ของข้างทาง ที่ผู้ชายมันเอาไปสนองอารมณ์แล้วมันก็ขว้างทิ้ง ผู้หญิงทุกคนต้องรักศักดิ์ศรีตัวเอง จะไปเป็นของเล่นให้ผู้ชายทำไม ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ของก็ของของมัน หอยก็หอยของมัน มันใช่หอยของกูไหมล่ะ กูจะสอนยังไงล่ะ โทษสารเร่งโตในอาหาร พอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัย ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ อยากจะฝากถึงผู้หญิงว่า อย่าทำตัวง่าย เพราะมันจะดูไม่มีค่าในสายตาผู้ชาย อย่าทำตัวร่าน วิ่งไล่ตามผู้ชาย ผู้ชายแม่งก็ยิ่งหยิ่ง ยิ่งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำเป็นเล่นตัวเท่านั้น ผู้หญิงง่ายๆก็เป็นได้แค่ของข้างทาง ที่ผู้ชายมันเอาไปสนองอารมณ์แล้วมันก็ขว้างทิ้ง ผู้หญิงทุกคนต้องรักศักดิ์ศรีตัวเอง จะไปเป็นของเล่นให้ผู้ชายทำไม โอ้ย โอ้ย ชีวิต ชีวิตกูไม่ติดผู้ เพราะกูมีความคิด สมองกูมีรอยหยัก และกูยังห่วงใย สงสารพ่อแม่มึงบ้าง ก็มึงนั่งติดผู้ ติดผู้ น้องคะ น้องคะ เรียนให้จบก่อนดีไหม ถ้าคิดจะแรด ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ของก็ของของมัน หอยก็หอยของมัน มันใช่หอยของกูไหมล่ะ กูจะสอนยังไงล่ะ โทษสารเร่งโตในอาหาร พอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัย ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ ฮอร์โมนพลุกพล่าน เพราะโดนสารเร่งโต หนูอยากมีผัว หนูอยากมีผัว อยากจะฝากถึงผู้หญิงว่า อย่าทำตัวง่าย เพราะมันจะดูไม่มีค่าในสายตาผู้ชาย อย่าทำตัวร่าน วิ่งไล่ตามผู้ชาย ผู้ชายแม่งก็ยิ่งหยิ่ง ยิ่งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำเป็นเล่นตัวเท่านั้น ผู้หญิงง่ายๆก็เป็นได้แค่ของข้างทาง ที่ผู้ชายมันเอาไปสนองอารมณ์แล้วมันก็ขว้างทิ้ง ผู้หญิงทุกคนต้องรักศักดิ์ศรีตัวเอง จะไปเป็นของเล่นให้ผู้ชายทำไม ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ของก็ของของมัน หอยก็หอยของมัน มันใช่หอยของกูไหมล่ะ กูจะสอนยังไงล่ะ โทษสารเร่งโตในอาหาร พอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัย ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ อยากจะฝากถึงผู้หญิงว่า อย่าทำตัวง่าย เพราะมันจะดูไม่มีค่าในสายตาผู้ชาย อย่าทำตัวร่าน วิ่งไล่ตามผู้ชาย ผู้ชายแม่งก็ยิ่งหยิ่ง ยิ่งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำเป็นเล่นตัวเท่านั้น ผู้หญิงง่ายๆก็เป็นได้แค่ของข้างทาง ที่ผู้ชายมันเอาไปสนองอารมณ์แล้วมันก็ขว้างทิ้ง ผู้หญิงทุกคนต้องรักศักดิ์ศรีตัวเอง จะไปเป็นของเล่นให้ผู้ชายทำไม โอ้ย โอ้ย ชีวิต ชีวิตกูไม่ติดผู้ เพราะกูมีความคิด สมองกูมีรอยหยัก และกูยังห่วงใย สงสารพ่อแม่มึงบ้าง ก็มึงนั่งติดผู้ ติดผู้ น้องคะ น้องคะ เรียนให้จบก่อนดีไหม ถ้าคิดจะแรด ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ของก็ของของมัน หอยก็หอยของมัน มันใช่หอยของกูไหมล่ะ กูจะสอนยังไงล่ะ โทษสารเร่งโตในอาหาร พอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัย ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ ฮอร์โมนพลุกพล่าน เพราะโดนสารเร่งโต หนูอยากมีผัว หนูอยากมีผัว อยากจะฝากถึงผู้หญิงว่า อย่าทำตัวง่าย เพราะมันจะดูไม่มีค่าในสายตาผู้ชาย อย่าทำตัวร่าน วิ่งไล่ตามผู้ชาย ผู้ชายแม่งก็ยิ่งหยิ่ง ยิ่งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำเป็นเล่นตัวเท่านั้น ผู้หญิงง่ายๆก็เป็นได้แค่ของข้างทาง ที่ผู้ชายมันเอาไปสนองอารมณ์แล้วมันก็ขว้างทิ้ง ผู้หญิงทุกคนต้องรักศักดิ์ศรีตัวเอง จะไปเป็นของเล่นให้ผู้ชายทำไม ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ของก็ของของมัน หอยก็หอยของมัน มันใช่หอยของกูไหมล่ะ กูจะสอนยังไงล่ะ โทษสารเร่งโตในอาหาร พอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัย ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ อยากจะฝากถึงผู้หญิงว่า อย่าทำตัวง่าย เพราะมันจะดูไม่มีค่าในสายตาผู้ชาย อย่าทำตัวร่าน วิ่งไล่ตามผู้ชาย ผู้ชายแม่งก็ยิ่งหยิ่ง ยิ่งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำเป็นเล่นตัวเท่านั้น ผู้หญิงง่ายๆก็เป็นได้แค่ของข้างทาง ที่ผู้ชายมันเอาไปสนองอารมณ์แล้วมันก็ขว้างทิ้ง ผู้หญิงทุกคนต้องรักศักดิ์ศรีตัวเอง จะไปเป็นของเล่นให้ผู้ชายทำไม โอ้ย โอ้ย ชีวิต ชีวิตกูไม่ติดผู้ เพราะกูมีความคิด สมองกูมีรอยหยัก และกูยังห่วงใย สงสารพ่อแม่มึงบ้าง ก็มึงนั่งติดผู้ ติดผู้ น้องคะ น้องคะ เรียนให้จบก่อนดีไหม ถ้าคิดจะแรด ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ของก็ของของมัน หอยก็หอยของมัน มันใช่หอยของกูไหมล่ะ กูจะสอนยังไงล่ะ โทษสารเร่งโตในอาหาร พอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัย ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ ฮอร์โมนพลุกพล่าน เพราะโดนสารเร่งโต หนูอยากมีผัว หนูอยากมีผัว อยากจะฝากถึงผู้หญิงว่า อย่าทำตัวง่าย เพราะมันจะดูไม่มีค่าในสายตาผู้ชาย อย่าทำตัวร่าน วิ่งไล่ตามผู้ชาย ผู้ชายแม่งก็ยิ่งหยิ่ง ยิ่งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำเป็นเล่นตัวเท่านั้น ผู้หญิงง่ายๆก็เป็นได้แค่ของข้างทาง ที่ผู้ชายมันเอาไปสนองอารมณ์แล้วมันก็ขว้างทิ้ง ผู้หญิงทุกคนต้องรักศักดิ์ศรีตัวเอง จะไปเป็นของเล่นให้ผู้ชายทำไม ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ของก็ของของมัน หอยก็หอยของมัน มันใช่หอยของกูไหมล่ะ กูจะสอนยังไงล่ะ โทษสารเร่งโตในอาหาร พอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัย ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ อยากจะฝากถึงผู้หญิงว่า อย่าทำตัวง่าย เพราะมันจะดูไม่มีค่าในสายตาผู้ชาย อย่าทำตัวร่าน วิ่งไล่ตามผู้ชาย ผู้ชายแม่งก็ยิ่งหยิ่ง ยิ่งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำเป็นเล่นตัวเท่านั้น ผู้หญิงง่ายๆก็เป็นได้แค่ของข้างทาง ที่ผู้ชายมันเอาไปสนองอารมณ์แล้วมันก็ขว้างทิ้ง ผู้หญิงทุกคนต้องรักศักดิ์ศรีตัวเอง จะไปเป็นของเล่นให้ผู้ชายทำไม โอ้ย โอ้ย ชีวิต ชีวิตกูไม่ติดผู้ เพราะกูมีความคิด สมองกูมีรอยหยัก และกูยังห่วงใย สงสารพ่อแม่มึงบ้าง ก็มึงนั่งติดผู้ ติดผู้ น้องคะ น้องคะ เรียนให้จบก่อนดีไหม ถ้าคิดจะแรด ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ของก็ของของมัน หอยก็หอยของมัน มันใช่หอยของกูไหมล่ะ กูจะสอนยังไงล่ะ โทษสารเร่งโตในอาหาร พอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัย ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ ฮอร์โมนพลุกพล่าน เพราะโดนสารเร่งโต หนูอยากมีผัว หนูอยากมีผัว อยากจะฝากถึงผู้หญิงว่า อย่าทำตัวง่าย เพราะมันจะดูไม่มีค่าในสายตาผู้ชาย อย่าทำตัวร่าน วิ่งไล่ตามผู้ชาย ผู้ชายแม่งก็ยิ่งหยิ่ง ยิ่งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำเป็นเล่นตัวเท่านั้น ผู้หญิงง่ายๆก็เป็นได้แค่ของข้างทาง ที่ผู้ชายมันเอาไปสนองอารมณ์แล้วมันก็ขว้างทิ้ง ผู้หญิงทุกคนต้องรักศักดิ์ศรีตัวเอง จะไปเป็นของเล่นให้ผู้ชายทำไม ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ของก็ของของมัน หอยก็หอยของมัน มันใช่หอยของกูไหมล่ะ กูจะสอนยังไงล่ะ โทษสารเร่งโตในอาหาร พอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัย ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ อยากจะฝากถึงผู้หญิงว่า อย่าทำตัวง่าย เพราะมันจะดูไม่มีค่าในสายตาผู้ชาย อย่าทำตัวร่าน วิ่งไล่ตามผู้ชาย ผู้ชายแม่งก็ยิ่งหยิ่ง ยิ่งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำเป็นเล่นตัวเท่านั้น ผู้หญิงง่ายๆก็เป็นได้แค่ของข้างทาง ที่ผู้ชายมันเอาไปสนองอารมณ์แล้วมันก็ขว้างทิ้ง ผู้หญิงทุกคนต้องรักศักดิ์ศรีตัวเอง จะไปเป็นของเล่นให้ผู้ชายทำไม โอ้ย โอ้ย ชีวิต ชีวิตกูไม่ติดผู้ เพราะกูมีความคิด สมองกูมีรอยหยัก และกูยังห่วงใย สงสารพ่อแม่มึงบ้าง ก็มึงนั่งติดผู้ ติดผู้ น้องคะ น้องคะ เรียนให้จบก่อนดีไหม ถ้าคิดจะแรด ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ของก็ของของมัน หอยก็หอยของมัน มันใช่หอยของกูไหมล่ะ กูจะสอนยังไงล่ะ โทษสารเร่งโตในอาหาร พอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัย ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ ฮอร์โมนพลุกพล่าน เพราะโดนสารเร่งโต หนูอยากมีผัว หนูอยากมีผัว อยากจะฝากถึงผู้หญิงว่า อย่าทำตัวง่าย เพราะมันจะดูไม่มีค่าในสายตาผู้ชาย อย่าทำตัวร่าน วิ่งไล่ตามผู้ชาย ผู้ชายแม่งก็ยิ่งหยิ่ง ยิ่งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำเป็นเล่นตัวเท่านั้น ผู้หญิงง่ายๆก็เป็นได้แค่ของข้างทาง ที่ผู้ชายมันเอาไปสนองอารมณ์แล้วมันก็ขว้างทิ้ง ผู้หญิงทุกคนต้องรักศักดิ์ศรีตัวเอง จะไปเป็นของเล่นให้ผู้ชายทำไม ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ แล้วมึงจะให้กูทำยังไง ของก็ของของมัน หอยก็หอยของมัน มันใช่หอยของกูไหมล่ะ กูจะสอนยังไงล่ะ โทษสารเร่งโตในอาหาร พอเด็กมันแดกแล้วมันโตเกินวัย ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน ห้ามด่าว่าพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพราะกูสั่งสอนแล้วมันไม่จำ อยากจะฝากถึงผู้หญิงว่า อย่าทำตัวง่าย เพราะมันจะดูไม่มีค่าในสายตาผู้ชาย อย่าทำตัวร่าน วิ่งไล่ตามผู้ชาย ผู้ชายแม่งก็ยิ่งหยิ่ง ยิ่งวิ่งไล่ตามมันเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำเป็นเล่นตัวเท่านั้น ผู้หญิงง่ายๆก็เป็นได้แค่ของข้างทาง ที่ผู้ชายมันเอาไปสนองอารมณ์แล้วมันก็ขว้างทิ้ง ผู้หญิงทุกคนต้องรักศักดิ์ศรีตัวเอง จะไปเป็นของเล่นให้ผู้ชายทำไม โอ้ย โอ้ย ชีวิต ชีวิตกูไม่ติดผู้ เพราะกูมีความคิด สมองกูมีรอยหยัก และกูยังห่วงใย สงสารพ่อแม่มึงบ้าง ก็มึงนั่งติดผู้ ติดผู้ น้องคะ น้องคะ เรียนให้จบก่อนดีไหม ถ้าคิดจะแรด